นี่ปลากระบอกเลยวะ โดนฮะ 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 อุ้ยเชี่ยรุดโอ้ย ประจำเลย <laughs> แม่งเอ้ย เปียกอีกแล้วครับวันนี้อึ๊บโอ้ย โดนฮะโดน โดน โดนฮะโดนฮะ ไอ้เหี้ยรุดเว้ย มัวแต่เล่นกล้อง ไอ้เหี้ย ไม่รู้อ่ะ กูละมัวแต่ปรับกล้องไอ้เหี้ย ไซส์สวยด้วย ไซส์สวยด้วย โอ้ย ยืนผิดที่ไม่ได้ปลาเลย โอ้โห น้ำแม่งลึกเลยมั้งเนี่ยโอ้เกือบลึกเว้ยได้อยู่วะ พอได้อยู่ อึ๊บ หลุดเป็นกิจวัตรนะ หลุดหมดแล้ว อ่ะ หลุดหมดแล้ว หลุด อ่ะ อุ้ยรถเยอะเหรอวะ ตรงหัวเนี่ยชอบแดกไอ้บอล เนี่ยหัวเนี่ย แม่งกัดกูทุกวันเลย
จะดีเหรอวะ
เออกัดกูทุกวันเลยหัวเนี่ย
มืดอย่างเงี้ยนะ
เออ มันจะกิน
โบ๊ทระวังเดี๋ยว ดินลอยตรงนั้นน่ะเดิน
เมื่อๆเนี่ยหัวเนี่ยเดี๋ยวลอยเนี่ย
ผิวหน่อยเออ
ขอไปเลยของใหม่เนี่ยอย่าซื้อมาเนี่ย
ไม่ได้โบ๊ทรอก่อน
ยังไม่ได้แทบจะไม่เคยใช้ยังไม่ได้ใช้เลยมั้ง สีน้ำเงิน
ไหนลอยวะ
มันแหน่นั่นนะสีน้ำเงินลอยเมื่อกี้เนี่ย เป็นเหยื่อป๊อป
งั้นก็ไปเถอะนะ โดนเหรอ โดนนั่งนี่นะ เขาวะ ลากขึ้นเลย
อืม อืม
ขึ้นอ่ะ
อืม
สวย
บอกแล้วชอบอยู่น้ำตื้นเลยบอล
ใหญ่นะ ก็ยังใหญ่
อืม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  อืม
พ่อเร็วๆเล็ดได้แล้วเนี่ย
โอ้
สุดท้ายก็กินสักทีล่อเหยื่อไปหัก หนาวเลยนะไปจุ่มน้ำมันเนี่ย
โอ้
วิ เน็ต หางขาดด้วย
โดนจะกลับบ้านอยู่แล้วฮะ
จับคันไว้ลุงเน็ต
ชอบพันเล่งมันแม่ง โดนแล้วฮะ มืดๆเลย โอ้ย โอ้ย
จับดีๆนะนะเดี๋ยวมันหลุด
ตัวเท่าที่หลุดแล้วนะ
ถ้าเมื่อกี้สองตัวมันหลุดไปปูเลยนะวันนี้
สามตัวแล้วนะ
สามตัวถ้ามันหลุดหัว
ถ้าไม่หลุด
ไอตัวแรกก็ไม่น่าพลาดหรอกมัวไปเล่นไง
ก็พ่อไม่ยอมใส่
เออยกเอ๊ะ มองไม่เห็นเว้ยบอส บอสยกมาใกล้ๆหน่อยเด้ นั่นแน่ เอียงหน่อย โดนแล้วฮะไซส์สวยด้วย มืดๆนะโดนมืดๆเลย ก็เหมือนเดิมฮะปั๊บ ยับเลยฮะ
ใส่หน้าไม่รู้สันได้3 ตัวหรือไม่
เอาซะยับเลย มองแนทหน่อยเห็นนะ
หืม
เดี๋ยวมองแนทหน่อย ถือว่า ครับก็ขออนุญาตกลับก่อนนะครับมืดแล้วครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผม